กันกัน FC บอกว่าช่วยต่อสายสลิงให้ดูหน่อย
ต่อสายสลิงตีปลาสากใช่ไหม ได้เลยครับ ต่อสายสลิงตีปลาสาก อุ๊ย ตก เดี๋ยวนะ ตีปลาสาก สายสลิง สายสลิงที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็นสายสลิงขนาด40 ปอนด์นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้ด้วยนะครับ ก็จะมี ลูกหมุนนะครับ หรือว่าบางคนก็จะใช้เป็น solid ring นะครับ solid ring ก็ได้นะครับ แต่ว่า solid ring มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้สายของเราปีนเกลียวนะครับ การใช้ลูกหมุนจะดีที่สุดนะครับ ช่วยถนอมสายนะครับ แล้วก็กิ๊บนะครับ ก็จะใช้เป็นกิ๊บเล็บหักนะครับ กิ๊บสแตนเลสแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ สายสลิงนะครับ เราจะใช้ความยาวประมาณสัก 30 เซนนะครับประมาณนี้นะครับ ไม่ยาวมาก ประมาณนี้นะครับ ประมาณ1ศอกพอดีนะครับ1ศอก วิธีการต่อก็นี่นะครับเห็นไหมใกล้ๆเลย นะครับ เอาสายสลิงนะครับ สอดเข้าไปในลูกหมุนนะครับ สอดเข้าไปรอบเดียวพอนะครับ จากนั้นก็เอาสายสลิงนะครับ ม้วนนะครับ เอาปลายนะครับ ม้วนเข้าไปอีก เส้นนะครับ ม้วนประมาณสัก 3-4 รอบก็พอนะครับ ม้วนไม่ต้องเยอะ แล้วก็ เอาสายเอาตรงปลายนี่ครับ สอดกลับนะครับ เข้าไป เท่านี้นะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ เราจะไม่ดึงเส้นหลักนะครับ ถ้าเราดึงเส้นนี้นะครับ สายสลิงมันจะคดนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ เราจะดึงเส้นนี้นะครับ ดึงเส้นปลายนะครับ คีบไปไหนแล้ว เอาคีบนี้ก็ได้ เนี่ยครับ เราจะจับอย่างนี้นะครับ ดึงนะครับ เราก็ค่อยดึงนะครับ ค่อยๆดึง เอานิ้วดันด้วยนะครับ แล้วก็ดึง เอานิ้วดันแล้วก็ดึง ดึงฝั่งนี้นะครับ ดึงฝั่งนี้นะครับ ดึงฝั่งปลาย เท่านี้นะครับ เราจะไม่ใช้ตัวล็อกนะครับ ตัวหนีบนะครับ ถ้าเราใช้เป็นตัวหนีบเนี่ย เวลาเราตีไปสักพักนะครับ ไอสายสลิงนะครับ มันจะไปถูกเขาเรียกว่า เสียดสี ไปเสียดสีนะครับ เสียดสีบ่อยๆ มันจะทำให้ขาดครับ จากนั้นนะครับก็ตัดนะครับ ตัดตรงปลายทิ้งนะครับ ตัดตรงปลายทิ้งไปเลย นี้ เท่านี้นะครับ นี่คือหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็อีกข้างก็จะเป็นต่อครับกิ๊บนะครับกิ๊บสเตนเลสนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สอดเข้าไป นะครับ สอดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็หมุนนะครับ หมุนรอบเลย 1 2 3เราเอาแค่3รอบพอนะครับ จากนั้นก็สอดกลับนะครับ อันนี้นะครับ จากนั้นก็ ดึงนะครับ เวลาดึงนะครับ พยายามใช้นิ้วโป้งนะครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับ ดันนะครับ เห็นไหม ใช้นิ้วโป้งค่อยๆดันนะ ดันดัน แล้วก็ฝั่งนี้ดึงนะ นิ้วโป้งดัน มันจะง่ายนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะตรงสวยเลย มันจะไม่งอนะครับ แบบนี้มันจะทนด้วยนะครับ มันจะทนกว่าที่เราใช้ตัวหนีบนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้เป็นตัวหนีบนะครับ แต่ว่าตัวหนีบเนี่ย มันขาดง่ายนะ มันขาดบ่อยนะครับ เวลามันขาดเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะขาดตอนไหนนะครับ แล้วก็ตัดแต่ง เท่านี้นะครับ นี่เลย นี่คือ1ชุดนะครับ สายสลิงหน้านะครับ ไว้ตีปลาสาก หรือว่าตกพวกปลาอินทรีนะครับ เวลาเราไปแคสอินทรีแคสสาก โอเค